โดยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ประธานอนุกรรมการโครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข ส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม ได้บรรยายให้ความรู้การดำเนินโครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข ในงานการประชุมของคณะสงฆ์จังหวัดอ่างทอง ณ หอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดอ่างทอง วัดอ่างทองวรวิหาร ทั้งนี้เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข ด้วยแนวทาง ห้า ส เครื่องมือในการดำเนินงานเพื่อการสร้างสัปปายะสู่วัด คือ สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวิสัย เพื่อให้เกิดการปรับพื้นที่สิ่งแวดล้อม และความสะอาดภายในวัดให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ ประกอบด้วยการนำเสนอองค์ความรู้ ประกอบสื่อกรณีตัวอย่างในการบรรยาย โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกันกับวัดทุกวัด และก่อให้เกิดความเชื่อมโยงกันระหว่างวัดกับชุมชน เพื่อให้วัดนั้นเป็นศูนย์กลางของชุมชนอย่างยั่งยืน นำไปสู่สังคมที่ดี และพร้อมที่จะพัฒนาคนให้เป็นคนเก่งและดี ทั้งนี้พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ได้เมตตากล่าวเอาไว้ตอนหนึ่งว่า โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพของวัด และชุมชนให้สะอาดร่มรื่น สวยงาม เป็นสถานที่สัปปายะ ต่อยอดสู่การพัฒนาพื้นที่ทางสังคม การเรียนรู้ของวัด และชุมชนด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ ยกระดับสู่การพัฒนาพื้นที่จิตใจ และชุมชนตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ภายใต้รูปแบบการบูรณาการ การดำเนินงานของภาคีเครือข่าย ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วม ภายใต้แนวคิด วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย มีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาคน ให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และปลูกฝังศีลธรรมในการดำเนินชีวิต วัดจึงเป็นสถานที่สำคัญต่อวิถีชีวิตของคนไทย เพื่อสร้างสังคมสันติสุข และด้านจิตใจของคนในสังคมให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมกัน อันจะนำพาไปสู่ผลลัพธ์ พุทธศาสตร์มั่นคง ดำรงศีลธรรม นำสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืนครับ
ปรากฏชัดในโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขนี้ ทำให้เกิดประโยชน์แก่วัดนั่นเองซึ่งจะเป็นการ สร้างความสะอาดหรือว่าสร้างความสะดวกสบายให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ที่มาบำเพ็ญกุศลที่วัดที่มาปฏิบัติธรรมจะได้รับความสะดวกสบาย สะอาดสงบสว่างในด้านจิตใจ ไม่สว่างไสว ไปด้วยธรรมะถือว่าได้ประโยชน์อย่างยิ่ง และทางคณะสงฆ์จังหวัดอ่างทองก็จะได้ขยายออกไปให้ทั่ว ทุกวัดจำนวนสองร้อยกว่าวัด ในจังหวัดอ่างทอง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มบ้างแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ครบทุกวัด เมื่อได้รับนโยบายได้รับกำลังใจ ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ได้ให้กำลังใจ ว่าที่สิ่งที่ได้ในโครงการนี้ก็คือวัด จะปฏิบัติเหนื่อยยากอย่างไร วัดเป็นผู้ได้กับได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็เห็นว่า โครงการนี้จะต้องสืบสานสร้างส่งเสริมให้เกิดขึ้น ทั่วทุกวัดในจังหวัดอ่างทองสำเร็จแน่เพราะว่า คณะกรรมการมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมรัตนาภรณ์นี้ท่านเอาใจใส่ ทุ่มแรงกายแรงใจอย่างสุดความสามารถ แล้วก็ ท่านทั้งหลายก็ได้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลท่านงานนี้ก็ไปได้สวย ก็ทุกวัดมีความเจริญรุ่งเรืองญาติโยมเข้ามาแล้วสบายอกสบายใจ ไม่มีศรัทธาก็มีศรัทธา มีศรัทธาอยู่แล้วก็มีศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็มีจิตใจร่วมรวมกันพัฒนาวัดในด้านวัตถุ และต่อจากนั้นก็จะพัฒนาในด้านจิตใจ ก็จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าญาติโยมที่เขาได้ก็บำรุงช่วยเหลือ ก็เหมือนกับว่าเขาเป็นเจ้าของวัด กระชับความใกล้ชิดระหว่างวัดกับญาติโยมได้มาก ก็ทำให้พระพุทธศาสนามีความสำคัญกับชีวิตญาติโยมต่อไปชั่วกาลปาวสานเจริญพร
ความรู้ที่ได้รับในวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคณะสงฆ์นะคะในการจะ
ได้รับการเชิดชู จากพระมหาเถระ
ดำเนินงานนะคะดำเนินงานเรื่อง
ตั้งแต่
วัดประชารัฐสร้างสุขเพราะถือว่าเป็น
ท่านผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสอง
เป็นสิ่งที่ทางคณะสงฆ์นะคะแล้วก็สำนักงานพระพุทธเนี่ยตั้งใจที่จะทำในเรื่องนี้เพราะเป็นประโยชน์ต่อต่อวัดนะคะแล้วก็คณะสงฆ์นะคะ
จนถึงท่านวิทยากร ในความรู้สึก ก็ ตื่นเต้น เพราะไม่นั่ง
วัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยเป็นการ
ตรงนี้มาก่อน
บูรณาการกันนะคะระหว่าง
ท่าน
วัดนะคะแล้วก็ประชา
อาจารย์พระครูสุทธิกิจจาธร
แล้วก็รัฐนะเหมือนเป็นพลังบวรนะคะ
ปีนี้ท่านเมตตา
ซึ่งมีทุกภาคส่วนลงมาก็ถือว่า
อยากให้มานั่งตรงนี้ทุกครั้งจะนั่งคุกเข่าอยู่ด้านข้างเก้าอี้ตรงนี้มาตลอด
เป็นการรวมรวมพลังสามัคคีเพื่อจะเกิดความ
บางทีก็ช่วยแบกช่วยหาม
สมานฉันท์นะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งใน
บางทีก็มาช่วยยกอุปกรณ์บ้าง
ในเรื่องของการทำงานที่จะให้
แล้วแต่ท่านอาจารย์พระครูสุทธิกิจจาธร
ขับเคลื่อนงานของคณะสงฆ์นะคะให้เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็
ก็ขอปรารณาตัวเองว่า
ความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะก็ถือว่า
ยังยินดีรับใช้
มีประโยชน์มากนะคะสำหรับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกรูปนะครับ
การที่จะ เป็นแนวทางให้คณะสงฆ์แล้วก็วัดนะคะได้ขับเคลื่อนงานถือว่า
แม้ว่า จะได้มีโอกาส ได้สนองงานคณะสงฆ์ ในภาคที่สูงขึ้น
มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทองนะก็จะพยายามผลักดันให้
พระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และประกาศบัตรวิชาการ เท่าที่มองเห็นขณะนี้นะครับ
วัดทุกวัดนะคะให้เห็นความสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์
ยกเว้นหลวงพ่อเจ้าคุณ แล้วก็พระมหาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
ไม่เฉพาะแต่ตัววัด เจ้าวาดแต่หมายถึงชุมชนนะคะแล้วก็ประชาชนที่อยู่รอบวัด
บางรูปนะครับ ที่กับผมเองไม่เคยสัมผัสในห้องเรียน
มามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงาน
แต่พระสังฆาธิการส่วนมาก
นะคะซึ่งเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
เท่าที่เห็นหน้าขนาดนี้